สวัสดีครับผมธนายเดชานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องอจา่าสิบโทที่ถูกกล่าวหาว่าแฮกข้อมูลของรัฐบาลไทยนะครับข้อมูลส่วนบุคคล55ล้านชื่อวันนี้ได้เข้ามอบตัวแล้วและได้ให้การปเสษโดยยอมรับว่าเป็นการซื้อข้อมูลมานะครับในราคานะครับ8ล้านลายชื่อราคา8,000บาทนะครับ8ล้านลายชื่อ8ล้านเลคคอร์ ราคา8,000บาทราคาถูกมากเลยครับนะและหลังจากนั้นรัฐมนตรีชัยวุฒิรัฐมนตรี DES ก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาไม่ใช่คนแฮกข้อมูลของรัฐบาลแต่คนอื่นเป็นคนแฮกและทำคนเดียวไม่เกี่ยวกับการเมือง <c oughs> รัฐมนตรีชัยวุฒิยืนยันว่ามาตรการของรัฐบาลในการป้องกันข้อมูลล่วไหลของรัฐบาลนั้นเป็นไปตามมาตรฐานสากล และเป็นประจำพระราชอัญข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับข้อมูลของรัฐบาลโดนเจาะจำนวนมากนะครับและมีนำไปขายในตลาดมืดนะจนเป็นข่าวโด่งดังแสดงให้เห็นว่าคุณคุณภาพชีวิตของคนไทยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากคนร้ายอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ ในการปลอมเอกสารในการทําธุรกรรมอะไรต่างๆหรือใช้เป็นข้อมูลให้กับมิจฉาชีพ c a อ l เซ็นเตอร์ำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นสารตั้งต้นในการหลอกลวงประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับนะตามกฎหมายแล้วนะครับรัฐบาลต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาจนถึงวันนี้แล้วรัฐบาลต้องบอกความจริงกับประชาชนว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการรั่วไหลห5าล้านรายชื่อนั้นรั่วไหลมาจากหน่วยงานของรัฐหน่วยใดนะครับจนถึงวันนี้รัฐบาลไทยยังไม่ได้ยอมรับสารภาพหรือพูดความจริงกับประชาชนเลยครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์หลังจากนี้พี่น้องประชาชนคนใดได้รับความเสียหายจากการล่วไหลของข้อ,ขอมูลนั้นก็สามารถที่จะไปปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมาย และใช้สิทธิทางศาลกันต่อไปถ้าท่านได้รับความเสียหายเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ